ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 บทที่ 704 หอกแมงมุม 8 ตัวพบกันผ่านกาลเวลาและอวกาศ พี่ซานเป็นอย่างไรบ้างคุณพบอู่หลินแล้วหรือยัง เซียวอู่ยังคงถามอย่างไม่อดทนเหมือนเมื่อ 2-3 วันก่อน ฉันพบแล้วอีกไม่นานฉันจะได้กลับไป ถังซานยิ้มแต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าไม่รู้จบ การได้เห็นลูกชายของเธอคือความหวังของเธอ เขาเคยใช้เวลาหลายสิบวันกับเธอผ่านเรื่องนี้ ก็ดีก็ดี เสี่ยวอู่ก็ยิ้มเช่นกันแต่นอกจากจะมีความสุขแล้วใบหน้าของเธอก็ซีดเล็กน้อย จุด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 นี่คือความทรงจำของถังซาน จิตสำนึกของเทพสมุทรล่องลอยไปในจักรวาล ไล่ตามรอยประทับแห่งชีวิตของเธอ มันได้ผ่านทุ่งดาวนับไม่ถ้วนและเวลาและพื้นที่นับไม่ถ้วน การเกิดใหม่ของราชาเทพจะพรากทุกสิ่งจากชาติที่แล้วไป เขารู้อยู่แล้วในหนังสือโบราณแต่เขาแค่คาดไม่ถึงว่าสิ่งที่เรียกว่าสละทุกสิ่งไม่ใช่การเอาความสามารถทั้งหมดนั้นไป แต่จะมาอีกสู่เวลาและสถานที่ที่แตกต่างกัน หลังจากข้ามกำแพงแห่งเวลาและพื้นที่แล้ว แม้ว่าคุณต้องการที่จะนำพลังแห่งชีวิตก่อนหน้านี้กลับคืนมา คุณก็จะถูกขัดขวางโดยพลังของจักรวาล เว้นแต่จะหลุดจากจักรวาลโดยสิ้นเชิง ในขณะนี้ถังซานก็เข้าไปในหลุมดำมิฉะนั้นเขาจะไม่พบพระเจ้าอื่นอีก6องค์ หรือเขาจะไม่รับบัพติศมาด้วยพลังแห่งการกลับชาติมาเกิด จักรวาลมีกฎแห่งเวลาและพื้นที่เป็นของตัวเอง และนั่นไม่ใช่ข้อมูลที่ระดับเทพราชันรับได้ ดังนั้นหลังจากการล้างบาปขอองค์การกลับชาติมาเกิดปรากฏการณ์ขอองค์การพัฒนาจิตสำนึกทางจิตวิญญาณอีกครั้งจึงเกิดขึ้นเพื่อให้ฉันสามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์ก่อนเกิดใหม่ ถังซานไม่ได้มีอาวุธขั้นเทพเพียงชิ้นเดียว แต่มีถึง2ชิ้น ตรีศูนย์เป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดที่เขาได้รับจากเทพสมุทรคนก่อนในช่วงเวลาแห่งการสืบทอด และหอกแมงมุมทั้ง8เป็นสิ่งประดิษฐ์สุดยอดที่เขาหล่อเลี้ยงด้วยพลังแห่งความโกลาหลและเป็นของร่างกายของเขาอย่างแท้จริง เทพหลายองค์ในอาณาจักรเทพรู้ว่าในอนาคตเป็นเวลานานถังซานจะออกจากอาณาจักรเทพโดยอ้างว่าจะไปทำงานในใจกลางของอาณาจักรเทพและปล่อยให้ถังอู่ถงลูกสาวของเขาไปกับเสี่ยวอู่และเมื่อเลิกงานแล้วให้กลับไปที่ใจกลางของอาณาจักรเทพแล้วกลับเข้าไปในห้องของคุณอีกครั้ง ในช่วงเวลานั้นไม่มีใครรู้ว่าถังซานทำอะไรหรือทุกคนคิดว่าเขากำลังมองหาวิธีที่จะช่วยชีวิตเสี่ยวอู่ อันที่จริงฉันรู้ในตอนนั้นว่าเสี่ยวอู่จะทิ้งฉันไปอย่างแน่นอน จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของถังซานค่อยๆจัดระเบียบใหม่รอบๆดาวฟ้าหลันไม่มีอำนาจใดที่จะจำกัดเขาในสถานะนี้ จิตสำนึกของพระเจ้าผ่านความว่างเปล่าและมาถึงหลุมดำ หลุมดำเป็นจุดฐานของจักรวาลที่กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง มันสามารถบิดเบือนเวลาและอวกาศและเดินทางผ่านทุกสิ่งได้ ร่างของถังซานปรากฏขึ้นต่อหน้าจิตสำนึกของถังซานถือตรีศูลทองคำและยิ้ม ในที่สุดเจ้าก็อยู่ที่นี่ ถังซานพูดกับถังซาน ใช่เหมือนกับเจ้าเมื่อก่อนในที่สุดข้าก็มาถึงแล้ว จิตสำนึกสีทองอ่อนกลายเป็นร่างสีทอง แต่ลมหายใจกลับอ่อนลง เมื่อฉันไปหาคุณฉันจะทำงานที่ได้รับมอบหมายจากกฎแห่งจักรวาลให้เสร็จ และด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่คุณจะสามารถดำรงอยู่ได้ในอนาคต ถังซาน หัวเราะในการกลับชาติมาเกิดเขาได้เห็นทุกสิ่งแล้ว ถ้าอย่างนั้นเชื่อฉันแล้วไปช่วยเธอด้วยกันเถอะ ร่างของถังซานอีกคนก็ยิ้มและก้าวไปข้างหน้า จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของระดับราชาเทพนั้นแข็งตัวภายใต้หลุมดำ และชั่วขณะหนึ่งก็สามารถแข่งขันกับพลังการกลืนเชิงลบของจักรวาลได้ เช่นนั้นข้าก็โชคดีกว่าเจ้าและข้าจะได้อยู่กับนางไปอีกนาน หอกแมงมุมสีขาวบริสุทธิ์ทั้ง8อันที่ไม่มีใครเทียบได้สะบัดออกจากซี่โครงของถังซาน แล้วส่งผ่านไปยังจิตสำนึกสีทองอ่อน ฉันสนุกกับช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้ว ที่เหลือก็แค่พาเธอกลับบ้าน สติของถังซานก็ระเบิดออกมาด้วยพลังแห่งจิตสำนึกที่แข็งแกร่งกว่าถังซาน บนท้องฟ้าเหนือดาวฟ้าหลันร่างสีทองซีดควบแน่นถังซานมองไปที่ขาแมงมุมที่สะอาดทั้ง8ตัวที่อยู่ข้างหน้าเขา ความรู้สึกคุ้นเคยก็กลับมาเช่นกัน แสงสีเงินขาววาบและวงแหวนอวกาศก็ปรากฏขึ้นด้ามง้าวสีทองและตะไบเหล็กสีดำหลุดออกมา ค่อยๆกลายเป็นตรีศูลเทพสมุทรที่อยู่ในมือของถังซาน ฟ้าร้องที่รุนแรงอย่างหาที่เปรียบมิได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งในระยะไกล และสิ่งมีชีวิตจำนวนมากบนดาวฟ้าหลันมองดูร่างสีทองที่ขยายใหญ่ขึ้นในท้องฟ้าพร้อมกัน ข้าในนามราชาแห่งทวยเทพด้วยพลังแห่งความโกลาหลได้เกิดใหม่บนดาวของฟ้าหลันเพื่อช่วยผู้เป็นที่รักของข้าไม่ว่าจักรวาลจะเลือกปิดกั้นมันหรือไม่ เสียงอันสง่างามของถังซานดังขึ้นที่ขอบด้านนอกของดาวห้าหลันราวกับแม่น้ำของแม่น้ำและทะเล ในขณะนี้พลังของกฎแห่งเทพสมุทรได้ควบแน่นจนกลายเป็นแก่นแท้ที่ใกล้เคียง และเงาสีน้ำเงินน้ำเงินจำนวนมากส่องประกายในจักรวาล พลังแห่งกฎแห่งท้องทะเลในระดับเทพราชาปะทะพลังแห่งจักรวาลด้วยพลังแห่งกฎแห่งท้องทะเล การเกิดใหม่ของเทพราชาขัดกับวิถีแห่งจักรวาล ข้าขอปฏิเสธ เสียงหนาทึบตกลงสู่ท้องฟ้าระเบิดในใจของถังซานและในทันทีที่เขารู้สึกว่าจิตสำนึกของเขาเข้าสู่ความสับสนวุ่นวายอีกครั้ง บทที่ 705 ราชาเทพเกิดใหม่ ที่นั่งสำหรับคนที่คุณรักต่อให้อยู่ไกลแค่ไหนก็ไม่มีผลกับความตั้งใจของฉัน หอกแมงมุมทั้ง8ร่วงหล่นลงไปในรากทั้ง8หลังถังซานและค่อยๆประสานเข้าด้วยกันและจิตสำนึกของเทาเทาก็กระจายออกไปในระยะไกลในนามของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลเพื่อก่อร่างบัลลังก์ของราชาแห่งเทพเจ้า กระดูกวิญญาณแมงมุมทั้ง8นั้นคายพลังแห่งความโกลาหลออกมาและระดับนั้นก็เหนือกว่าการหลอมรวมของหยินและหยางนี่คือพลังแห่งความโกลาหลที่เกิดขึ้นหลังจากการล่มสลายของอาณาจักรเทพและไม่ใช่พลังแห่งความโกลาหลที่อาจเกิดจากดาวฟ้าหลันเปรียบเทียบได้ วงแหวนศักดิ์สิทธิ์ที่มีสีสันปรากฏขึ้นอีกครั้งหลังร่างสีทองซีดและพลังของนิพพานฟีนิกซ์ก็ตื่นขึ้นในขณะนั้นร่างกายที่เหมือนหยกที่ควบแน่นในจักรวาลผอมยาวสีน้ำเงินเข้มกระจัดกระจายและดวงตาก็ใสและลึกอย่างคลุมเครือตรงกลางมีความหมายสีม่วงวาบวาบและเด็กหนุ่มก็หายวับไปในทันที ร่างสูงของกำยำที่มีปีกทั้ง8บนหลังของเขาเต้นรำด้วยตรีศูลทองคำในมือของเขาและวงกลมของรัศมีสีทองก็ส่องประกายและอาณาจักรแห่งกาลเวลาก็ผลิบานในเวลานี้เช่นกัน สัตว์ทะเลมากมายในจักรวาลช่วยฉันด้วยถังซานตะโกนโดยใช้กฎของมหาสมุทรจักรวาลเพื่อต่อสู้กับเจตจำนงของจักรวาล ไม่สำเร็จก็สำเร็จเขารู้ว่าเขาจะสามารถประสบความสำเร็จเพื่อตัวเขาและเธอได้ และเขาเคยเป็นมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดกำลังพลุ่งพล่านและมีวิญญาณของสิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือระนาบฟ้าหลันที่ขอบของทุ่งดาวที่อยู่ห่างไกล มหาอำนาจหลายคนมองดูชายร่างสูงผู้นี้ซึ่งมีปีกทั้ง8บนหลังด้วยความประหลาดใจพร้อมๆกันในตาของความลังเลใจและความริษยาฉายแววในดวงตาของเขาแสงแห่งเทพแห่งท้องทะเลก็ส่องลงมาและวงเทพทั้ง7ก็ก้าวหน้าไปอย่างสมบูรณ์ถึงระดับ9วงกลมในขณะนี้ ราชาเทพแห่งท้องทะเลราชาเทพเจ้าถังซานความสับสนวุ่นวายที่ไม่แน่นอนภายใต้อำนาจของราชาแห่งเทพเจ้า บูมเงาสีฟ้าครามส่องประกายแสงครึ่งหนึ่งของท้องฟ้าของดวงดาวฟ้าหลัน ดวงดาวร่วงหล่นลงมาและภูตทะเลจำนวนมากก็สลายไปในอวกาศถังซานสวมชุดสีน้ำเงินทองและสีน้ำเงินร่อนลงบนลานบรรพบุรุษของดาวฟ้าหลันอย่างนุ่มนวลลอมหายใจของเขาถูกยับยั้งอย่างช้าๆและมีความฉลาดก้าวสีในดวงตาสีฟ้าของเขาหนีอย่างช้าๆลอมหายใจของเขากลับคืนสู่ระดับเทพระดับที่หนึ่งในตอนนี้ภายใต้การเพิ่มขึ้นของเผ่าทะเลจำนวนมากในจักรวาลถังซานมาถึงระดับราชาเทพและรอดพ้นจากหายนะของจักรวาลณเวลานี้ความแข็งแกร่งของเขาฟื้นตัวเกือบตลอดเวลาและความตื่นเต้นในดวงตาของเขาก็อธิบายไม่ได้เช่นกัน ในวังปีศาจ16เจ้าแมวตัวใหญ่เป็นคนแรกที่มาถึงถังซาน เป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าชายที่มีเครื่องหมายตรีศูลสีทองอ่อนบนหน้าผากของเขาและผอมยาวสีน้ำเงินเข้มและเสื้อคลุมสีน้ำเงินทองคือชูร่ามนุษย์ที่เคยเอาชนะเขาในโคลอสเซียมเคอรี่ ถังซานมองไปที่เหมยกงจือด้วยตาของเขาที่ปิดแน่นในอ้อมแขนของแมวตัวใหญ่และน้ำตายังไหลอยู่ใต้เปลือกตาของเขา หัวใจของเขาเจ็บปวดเล็กน้อยและมีความปิติยินดีด้วย ตอนนี้เขาประสบความสำเร็จในการเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติ เธอได้รับตำแหน่งเป็นเทพสมุทรอีกครั้ง แม้ว่าเธอจะยังห่างไกลจากระดับของราคาเทพแต่ไม่มีใครเหนือดาวฟ้าหลันสามารถทำร้ายเธอได้อีกต่อไป ถังซานดึงเหมยกงจือออกจากอ้อมแขนของแมวใหญ่และพลังของเทพสมุทรที่อ่อนโยนก็ถูกฉีดเข้าไปในร่างกายของเธอ บรรเทาความเศร้าโศกที่เธอเพิ่งเกิดเนื่องจากการล้มลงของเขาเอง ถังซาน แมวตัวใหญ่ถามประโยคนี้อย่างไม่แน่ใจ ในยังถังซานที่เหมือนพระเจ้าดูเหมือนจะผ่านการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนจากชูร่าครั้งก่อน ใช่ ถังซานเห็นด้วยตอนนี้เขาถือได้ว่าเป็นการฟื้นตำแหน่งเทพเจ้าแห่งท้องทะเลอย่างสมบูรณ์ แม้แต่จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ก็อาจไม่แข็งแกร่งกว่าเขามากนัก เป็นเรื่องปกติที่แมวตัวใหญ่จะต้องแปลกใจ นางฟ้าหลายคนในราชสำนักมองดูชายสีน้ำเงินทองที่ลอยลงมาจากอวกาศและเงียบไปครู่หนึ่ง พ้นวิกฤตการกลืนมดแล้วแต่ลมหายใจของชายผู้นี้ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าการกลืนจักรพรรดิในแง่หนึ่ง จักรพรรดิหลายคนก็ออกมาจากวังปีศาจและวังสวรรค์ในเวลาเดียวกันและมาที่ฝั่งของถังซาน เผ่าพันธุ์มนุษย์เทียนซิง ถังซานแนะนำตัวเองกับจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์และจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่ช่วยเขา เขาไม่ได้ใช้ชื่อของถังซานเพราะหลังจากที่กลายเป็นพระเจ้าแล้ว เขาจะสามารถฟื้นฟูของเขาได้อย่างแน่นอน การเพาะปลูกในอนาคตและในที่สุดก็นำเหมยกงจือกลับสู่วงกลมของเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาและพื้นที่เดียวกันกับอาณาจักรเทพในอดีตก็ตาม การสื่อสารข้ามเวลาและอวกาศก็ถูกทดลองมานานก่อนที่เขาจะเกิดใหม่ เผ่าพันธุ์มนุษย์สามารถให้กำเนิดชายที่แข็งแกร่งเช่นคุณได้หรือไม่ ตระกูลแห่งท้องทะเลไม่ใช่หรือ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวด้วยความสงสัย และเขาใส่ใจเกี่ยวกับตัวตนของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลมาโดยตลอด ไม่ฉันเป็นมนุษย์บริสุทธิ์ไม่มีเลือดอสูร ถังซานยิ้มและด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรเลย ยังไงก็ตามโดยพื้นฐานแล้วเขาอยู่ที่จุดสูงสุดของโลกฟ้าหลัน เรามาสร้างลานของบรรพบุรุษขึ้นใหม่กันก่อน จักรพรรดิปีศาจคริสตัลกล่าวเขารู้จักตัวตนของเทพแห่งท้องทะเลนี้ดีที่สุด และเขาไม่จำเป็นต้องสนใจ ตัวตนที่สามารถทำให้จักรพรรดิซี จักรพรรดิหอยทาก ชูซูและจักรพรรดิมดระบุตัวตนกับพวกเขาได้จะไม่ทำอะไรเลวร้ายกับดาวฟ้าหลันอย่างแน่นอน ทั้งสี่นี้เป็นตัวตนที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับดาวฟ้าหลันและพวกเขาก็เชี่ยวชาญตามลำดับระดับพลังบางอย่าง ในแง่นี้แม้แต่จักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ของราชาเทพครึ่งก้าวก็ไม่สามารถจับคู่กับเขาได้ ท้ายที่สุดการฝึกฝนของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่นั้นมุ่งเป้าไปที่การเพาะปลูกของเขาเองอย่างสมบูรณ์ บทที่ 706 การสร้างศาลบรรพบุรุษขึ้นใหม่ ประกายคริสตัลปกคลุมทั่วทั้งลานของบรรพบุรุษ ในช่วงเวลาที่ถังซานบุกทะลวงจักรพรรดิคริสตัลได้ฟื้นอาการบาดเจ็บของเขาไปแล้วมากกว่าครึ่งด้วยพลังงานในวังคริสตัล ด้วยจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้มีอำนาจทุกอย่างนี้ อาจกล่าวได้ว่าจักรพรรดิองค์อื่นไม่ต้องทำอะไรเลย จักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่อาศัยอยู่ในลานบรรพบุรุษเป็นเวลาหลายพันปี เขาคุ้นเคยกับพืชพันธุ์ทุกตารางนิ้วที่นี่จนคุ้นเคยอีกต่อไป พลังของคริสตัลส่องประกายและอาคารที่ดูคุ้นเคยค่อยๆกลืนกินรูปร่างสีเดิมของอาคารเกือบจะเหมือนกับลานบ้านบรรพบุรุษเดิม ปัญหาเดียวคืออาคารที่มีการจัดลำดับการเพาะปลูกเช่นโรงแรมเสือขาวของจักรพรรดิเสือขาวอาคารประเภทนี้จักรพรรดิวังคริสตัลเป็นเพียงการฟื้นฟูรูปลักษณ์และไม่มีวิธีการหลักขั้นสูงในการเพาะปลูก จักรพรรดิปีศาจคริสตัลสามารถคัดลอกอาคารทั้งหมดด้วยพลังของจักรพรรดิปีศาจแต่ถ้าแม้แต่แกนหลักถูกคัดลอกกลับมารวมกันอย่าบอกว่าเขารู้หลักการของอาเรหลักเหล่านั้นหรือไม่แม้ว่าเขาจะทำอาเรของโรงแรมเสือขาวเพิ่มมีอย่างน้อยหลายหมื่นตัวและจักรพรรดิปีศาจคริสตัลไม่เข้าใจหลักการหากถูกบังคับลอกเลียนแบบคาดว่าสติสัมปชัญญะจะหมดไปไม่ฟื้น จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มองดูโรงแรมเสือขาวสูงตระหง่านและรากฐานของเขาเป็นเวลากว่าพันปีได้รับการฟื้นฟูด้วยความช่วยเหลือจากการกลืนยุงและความช่วยเหลือของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ ใช้พลังจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวตัวสั่นและพูดกับจักรพรรดิปีศาจคริสตัล ไม่อย่าคิดมากฉันทำไม่ได้ราชาปีศาจคริสตัลพูดอย่างช่วยไม่ได้ว่าจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวเกือบจะพ่นเลือดเก่าออกมาเต็มปากทันที จักรพรรดิอสูรตัวใหญ่คนอื่นๆที่อยู่ข้างๆก็หัวเราะพร้อมๆกันในตอนนี้ชีวิตที่เหลือหลังจากภัยพิบัตินั้นหาได้ยากมากแม้แต่ในประวัติศาสตร์ของราชสำนักบรรพบุรุษทั้งหมด ทันใดนั้นร่างของจักรพรรดิมดก็พุ่งออกมาจากฝั่งตรงข้ามของราชสำนักจนถึงกลางกลุ่มจักรพรรดิ นำโดยจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์รวมทั้งบรรพบุรุษต้นไม้ทุกคนต่างตกตะลึงพลังของสายเลือดต่างๆบนร่างกายของเขาได้ระบายความกดดันจากจักรพรรดิชั่วขณะหนึ่งเหล่านางฟ้าในราชสำนักทั้งหมดดูเหมือนจะขยับไม่ได้ในขณะนี้โดยทั่วไป สร้างราชสำนักขึ้นใหม่โดยมีมนุษย์อยู่ตรงนั้นฉันไม่สามารถทำอะไรกับเธอได้เมื่อมองไปที่ถังซานซึ่งกำลังอุ้มเหมยกงจืออยู่ด้วยดวงตาราวกับกลืนทับทิมอากาศที่รุนแรงก็ปรากฏขึ้นในตัวเขา ถังซานไม่มีความคิดพิเศษใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เขาโค้งคำนับจักรพรรดิมดเล็กน้อยและแสดงความเคารพต่อเขา แม้ว่าเขาจะดึงดูดจักรพรรดิมดให้ปราบปรามจักรพรรดิทุกสิ่งที่บุคคลนี้ทำกับเขาอยู่ในสายตาของถังซาน การกลืนจักรพรรดิไม่ใช่การดำรงอยู่อย่างร้ายแรงแต่ฝังแน่นในแก่นแท้ของชีวิตตลอดทั้งปีไม่ว่ามันจะอยู่ในสายตาของเขาอย่างไรมันคือพลังงานชีวิตและเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถกลืนและกลายเป็นดั้งเดิมได้พลังงาน นั่นเป็นเหตุผลที่เขาต้องการจะกลืนกินทั้งลานของบรรพบุรุษในฉากที่แล้วหลังจากใช้ความหายนะของถังซานในการเป็นพระเจ้ากับจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้จากสำนักบรรพบุรุษ บางทีนางฟ้าจำนวนมากบนพื้นผิวอาจไม่ได้เป็นเพียงพลังงานแห่งชีวิตที่เกิดจากแก่นแท้ของชีวิต แต่ละคนเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเนื้อและเลือดเหมือนกับตัวเขาเอง ในแง่หนึ่งจักรพรรดิมดกำลังยอมแพ้อีกครั้งที่เขาเหลือบมองจักรพรรดิอสูรคริสตัลด้วยดวงตาที่ลึกกล้ามและกลืนจักรพรรดิกลับลงไปที่พื้นลานบ้านของบรรพบุรุษ เมื่อเขามองไปที่ไข่มดคล้ายทับทิม เขาก็เริ่มคิดแล้วว่าจะเพิ่มตราสินค้าอะไรใหม่กับเธอในกระบวนการเลี้ยงดูเธอ เช่นจากอารมณ์และความคิดของสิ่งมีชีวิต ถังซานอุ้มเหมยกงจือไว้ในอ้อมแขนของเขายังมองดูกลุ่มจักรพรรดิที่เพิ่งตกใจเมื่อกลืนจักรพรรดิบนดินแดนของสวนนรกก่อนที่เขาจะได้รับภัยพิบัติจากสวรรค์จำนวนการกลืนมดที่นับไม่ได้ก็ค่อนข้างเท่ากัน น่ากลัว บัดนี้จักรพรรดิแห่งราชสำนักบรรพบุรุษก็เข้าใจความจริงแล้วว่าประกายไฟเพียงดวงเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะเริ่มต้นทุ่งหญ้าแพรรี เรามาสร้างใหม่กันก่อนหลังจากสร้างใหม่ทุกอย่างฟื้นแล้วจึงวางแผนในสิ่งต่อไปจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพูดอย่างช่วยไม่ได้แล้วเขาก็ไปที่กลุ่มเพื่อเชิญปรมาจารย์แห่งวงเวทให้มาที่โรงแรมเสือขาวเพื่อวาดรูปวงเวทมนต์คาดว่าอย่างน้อยเสือขาวจะถูกกินความมั่งคั่งที่สะสมของครอบครัวมาหลายร้อยปีนั้นเจ็บปวดแต่ไม่มีทาง ถังซานเดินช้าๆไปที่ด้านข้างของเฟิงลั่วหยวนโดยมีเหมยกงจืออยู่ในอ้อมแขน ความสามารถของเขาในการเผชิญกับภัยพิบัติจากสวรรค์นั้นเชื่อมโยงกับรอยประทับของเทพหงสาที่มีสีสันในร่างกายของเขาอย่างแยกไม่ออกจักรวาลความสามารถดังนั้นเขาจึงต้องพยายามกำหนดบางสิ่งเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุที่ไม่จำเป็นที่ด้านข้างของดาวฟ้าหอไล อาณาจักรเทพมังกรมีเทพมังกรและพลังแห่งการทำลายล้างและการสร้างก็ถือกำเนิดมาจากธาตุทั้งเจ็ดเนื่องจากเผ่ามังกรมีพระเจ้าดังนั้นตระกูลฟีนิกซ์จึงควรมีพระเจ้าด้วย หากการเดาของถังซานนั้นถูกต้องเขาก็สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมเฟิงลั่วหยวนถึงมีพลังมหาศาล เมื่อเห็นชายสีน้ำเงินทองที่อยู่ข้างหน้าเธอใกล้เข้ามาเฟิงลั่วหยวนก็มีทั้งความรู้สึกคุ้นเคยและความกลัว ความคุ้นเคยอยู่ในความทรงจำของเขา ในขณะที่ความกลัวเกิดจากปัญหาเลือด